อืมแซ่บมากค่ะกำลังจะเบิดแล้ว ขอจอต่อจานสองค่ะ อืมหมดแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่านค่ะกำลังต้มมันฝรั่งจ้ะ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารสไตล์อิตาเลียนค่ะ สิอ่าชื่อว่า gnocchi เนาะค่ะ gnocchi di patate เนาะค่ะ ก็คือต้มมันฝรั่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ซอสรากุค่ะ เป็นซอสอ่าบักเขือเทศกับหมูเนาะค่ะเนาะ วิธีปรุงก็ง่ายๆ ใส่หอมหัวใหญ่อ่าแครอทขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ แล้วก็ใส่หมูบดลงไปผัดให้เข้ากัน พอหมูสุกกะ ตุ๋นใส่ซอสบักเขือเทศรสดีนิดหน่อยก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ซอสของเราก็พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยว Ammy จะพาไปเฮ็ด gnocchi เนาะค่ะเนาะอันดับแรกเราก็ต้องอ่าตักมันฝรั่งขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำให้มันเย็น แล้วจั่งไปเฮ็ดนำกันเนาะ เดี๋ยว Ammy บ่รู้สิเฮ็ดคลิปออกมาดีหรือเปล่า แต่ก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งจักหน่อยหนึงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เรียบร้อยรอให้เย็นตัวแล้วก็ไปทำกัน ตอนนี้มันฝรั่งของเราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ สีสันหน้าตามันฝรั่งเนาะ เอาตามความสะดวกค่ะ ผู้ใดมักปอกเปลือกแล้วจั่งไปต้มก็ได้ แต่ว่า Ammy มักจั่งซี้เนาะ เพราะว่ารสชาติเขาจะหอมมากกว่าค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาบดเนาะค่ะเนาะ บดให้ละเอียด Ammy ใส่เครื่องบดจั่งซี้ค่ะ บดให้เขาบดต้องบดตอนร้อนๆเด้อค่ะเด้อจากตอนนี้ก็ใส่มันฝรั่งลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะบดให้เบิ่งค่ะบดจั่งซี้เลยกดลงไปค่ะ เรียบร้อยค่ะเฮาก็พักไว้จั่งซี้เนาะ เดี๋ยวอันอันนี้ก็คืออ่าเตาเฮ็ดพาสต้าเนาะค่ะเนาะ เวลา Ammy เฮ็ดเค้กเฮ็ดกับข้าวพวกพาสต้า Ammy ก็สิเฮ็ดบนเตานี่ก็เฮาก็ทำความสะอาดตลอดเนาะจ้ะเนาะ บดลงไปค่ะก็อยากให้เห็นค่ะกดลงเนาะค่ะเนาะ ง่ายค่ะสูตรนี้ มื้อนี้สิเฮ็ดอาหารสไตล์อิตาเลียนค่ะ แล้วก็สิแบ่งไว้อ่ะเฮ็ดอาหารมื้ออื่นพร้อมก็เลยต้มหลายค่ะ ส่วนมากของ Ammy คันกินสามหัวนี่ก็โอเคแล้วค่ะนี่ สูตรก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันเนาะ ที่สำคัญต้องต้องมีแป้งเนาะค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะค่ะ เอาไว้ผสมบ่จั่งซั้นมันปั้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะสิบดใส่ถ้วยใส่อิหยังก็ว่ากันไปเนาะค่ะบัดนี้ เสียงดัง นี่แหละค่ะก็อุกกะอาค่ะเฮ็ดกับข้าวนี่ Ammy ครัวมันน้อยเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดอยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็เฮ็ดตามที่เราเฮ็ดได้นั่นล่ะค่ะ ลูกใหญ่ๆสวยๆค่ะลูกนี้ อุ้ย กดยากอยู่เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ มันฝรั่งของเฮาก็เย็นแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว Ammy จะใส่เกลือค่ะ นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ เสร็จแล้ว นำแป้งอเนกประสงค์เนาะค่ะเนาะแป้งสาลีอเนกประสงค์ใส่ลงไปค่ะ กะเอาตามปริมาณค่ะคันมักแข็งก็ใส่หลายคันมักอ่ะ บ่แข็งก็ใส่หน่อยๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ นวดให้เข้ากันค่ะ Ammy ก็ล้างมือทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะ บ่ใส่ถุงมือเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดกับข้าวอยู่บ้าน แต่ว่าผู้ใดอ่ะคันอนามัยแหน่ก็ใส่เนาะค่ะเนาะ จ้าตอนนี้มันฝรั่งของเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะเดี๋ยว Ammy จะมาหั่นเป็นชิ้นจ้ะ อันดับแรกโรยแป้งนวลก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อบ่ให้ติดมือเฮ็ดจังซี่ค่ะพี่น้อง โอเค Ammy จะเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ของไผของเราเนาะค่ะเนาะมักจังไดเฮ็ดเอาค่ะ Ammy จะหั่นเป็น ชิ้นน้อยๆเนาะค่ะ อันนี้ก็หัดมาจากแม่ย่าค่ะ แต่ก่อนก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ โอเคจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ จากพอได้ทีเนาะค่ะเนาะ ม้วนค่ะบัดนี้ ม้วนทำเป็นอ่ารูป คล้ายๆอ่าสิเฮ็ดโดนัทเฮ็ดอีหยังไหมคะนี่ค่ะปั้นให้เขากลมๆจังซี่เนาะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็ โรยแป้งอีกรอบนึงเพื่อเขาจะบ่ได้ติดกันเนาะ โอเคเพื่อความรวดเร็วเนาะค่ะ Ammy ก็สิหั่นเทื่อละ สามสี่ แบบนี้ค่ะ หั่นเลยค่ะบัดนี้เป็นชิ้นตามต้องการเนาะพี่น้องมีดก็ขี้หายแหน่จักหน่อย ลักษณะก็ สิเป็นก้อนจังซี่ค่ะ ความใหญ่ความน้อยเดี๋ยวแต่เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้หม้อของเฮากระเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ ซอสกะเรียบร้อยค่ะพร้อมแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเอาลงไปต้มกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะเฮ็ดกับข้าวสไตล์อิตาเลียนแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะคนจักหน่อยบ่ให้เขาติดหม้อจ้ะ เดี๋ยวเวลาเขาสุกเขาก็จะลอยโตขึ้นมาเนาะค่ะเนาะตอนนี้ Ammy ก็ปิดฝาจักหน่อยค่ะเขาสุกเขาจะลอยโตขึ้นมาเนาะค่ะเขาก็ใส่กระซ้อนเนาะค่ะเนาะ ตักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ใส่ถ้วยไว้เนาะค่ะเนาะไว้ผสมกับซอสค่ะ จะใส่ซอสลงไปเลยเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสิเอาลงไปกวนในกระทะก็ได้เนาะค่ะเนาะ โอเค ถ้าซอสไม่พอค่อยใส่อีกเนาะค่ะเนาะ คนค่ะบัดนี้คนให้เข้ากัน โอเค จะพามาเบิ่งไกลๆก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ก็คือ gnocchi di patate al ragù เนาะค่ะเนาะก็คืออ่า แป้งมันฝรั่งเนาะ อ่าใส่ซอสเนื้อ ซอสรากุเนาะค่ะซื้อเพิ่นซื้อดังค่ะ แซ่บๆเลยค่ะจ้ามากินนำกันค่ะ อืม กินกับบุฟเฟ่ค่ะผู้ใดอยากกินหลายก็ตักเอา <laughs> ผู้ใดมักเนื้อมีมักซอสหลายก็ใส่หลายค่ะ อืม กินเท่าละเล็กละหน่อย ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่ฟอร์มัจโจเนาะค่ะหรือว่าชีสขูดเนาะค่ะเนาะ โอเคเรียบร้อย ใส่น้ำมันมะกอกพร้อมค่ะ น้ำมันมะกอกใส่บักพริกเนาะค่ะมันจะเผ็ดๆจักหน่อยค่ะ อืม เรียบร้อยค่ะ อ่าแซ่บๆมาจ้ะ อืมคำแรกแหกมัน อืม หอมบักพริกค่ะ ซอสเฮ็ดเองแซ่บๆ อืม สุดยอดค่ะมากินนำกันนะคะเด้อ อืม แซ่บมากค่ะกำลังจะเบิดแล้วขอจอต่อจานสองค่ะ อืม หมดแล้ว <laughs> อ่ะ จ้ามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจกันค่ะ สำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ขอไปกินต่อกันค่ะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ